ภาพประวัติศาสตร์ BLACKPINK ได้ใกล้ชิดสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ในลอนดอน ทำเอาแฮชแท็ก BLACKPINK พุ่งทะยานติดเทรนด์ตั้งแต่เช้าหลังเห็นภาพสี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ปรากฏตัวพร้อมกันที่งานเลี้ยงฉลอง ในโอกาสครบรอบ 140 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต Korean State Banquet ณ พระราชวังบัคกิงแฮม กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ งานนี้สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงออกมาต้อนรับสาวๆ BLACKPINK ด้วยตัวเอง ในฐานะแขก และยังได้กล่าวถึง BLACKPINK ในสุนทรพจน์อีกด้วยว่า เป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งที่เห็นคนหนุ่มสาวของเกาหลีตระหนักถึงปัญหานี้ เราขอปรบมือให้จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ที่รู้จักกันในนาม BLACKPINK สำหรับบทบาทของพวกเขาในการส่งเรื่องความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมให้ผู้ชมทั่วโลก ในฐานะทูต UK's Presidency of COP26 และต่อมายังเป็นผู้สนับสนุน UN Sustainable Development Goal เรารู้สึกชื่นชมที่พวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องสำคัญเหล่านี้ได้ไปพร้อมๆ กับการเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก